สวัสดีครับ วันนี้นายพลจะมาทำลาบไส้อ่อนหมูนะครับ ส่วนผสมก็จะมีไส้อ่อนนะฮะเนี่ยประมาณ2 พวง กิโลหนึ่งนะฮะนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะครับ มะนาว ต้นหอมผักชี อันนี้อะไรแม่
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูด หอมแดงซอยนะครับ อันนี้ข้าวคั่ว พริกป่น ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำปลา ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ วิธีทำนะครับ น้ำได้เดือดแล้วนะครับตอนแรกผมจะมาต้มไส้อ่อนก่อนนะครับ เกลือ <coughs> ใส่เกลือประมาณ1 ช้อนชานะฮะ ตะไคร้2 ต้นนะครับมัดรวมๆกัน <coughs> ข่า นะฮะ ประมาณ 4-5 ซีกนะครับ ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูนะฮะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ พวกนี้จะดับคาวนะครับ ต่อไปผมก็จะใส่ไส้อ่อนเลยนะครับ นี่ไส้อ่อนแบบนี้เลยนะฮะ ผมจะต้ม <coughs> ไส้อ่อนนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วผมก็จะนำมาหั่นนะครับ ตอนนี้ผมต้มมา30 นาทีแล้วนะครับ สุกดีแล้วนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวผมก็จะเอาออกมาพักไว้ก่อนนะครับ ปิดไฟนะฮะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะครับ
ส่วนตัวของอาจารย์
จะพักไว้ประมาณ10 นาทีแล้วมาหั่นนะครับ
โดยข้อตกลง 30 ปีแล้วก็
พอไหม
เสร็จก็สามารถนำมาเป็นของตกแต่งบ้านได้
ไส้อ่อนนี้เย็นแล้วนะครับผมก็จะมาหั่นนะครับ
ระบายสีก็กลายเป็น
หั่นพอดีครับเลยนะฮะ
นอกจากนี้นักช็อปกว่า
วิธี ปรุงลาบนะครับ นี่ผมก็ได้หั่นแล้วนะฮะแบบนี้เลยนะฮะชิ้นพอดีคำนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ข้าวคั่ว ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงมาเลย พริกป่นนี้ก็เหมือนกันนะฮะ1ช้อนโต๊ะนะครับ ชอบเผ็ดใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ น้ำตาลทราย ช้อนชานะฮะ เพื่อทำให้รสชาตินี้กลมกล่อมขึ้นนะครับ ผงปรุงรส ช้อนชาโอ้โหไม่อยากลงซะแล้ว1ช้อนชาเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็ใส่น้ำปลานะฮะน้ำปลานี้ใส่ประมาณสัก3ช้อน โต๊ะนะครับ2 3ชอบเค็มก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือใครชอบจืดก็ใส่น้อยกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ มะนาวนี่ใส่ลูกหนึ่งเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะฮะมะนาวเก็บจากข้างบ้านนี่แหละฮะแป้นพิจิตรนะครับ บีบสดๆเลยนะครับโอ้โหน้ำนี่เยอะมากเลยครับ เหมือนน้ำหนุ่มๆยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ กลัวไม่เปรี้ยวนะฮะเพราะผมมันเป็นคนเปรี้ยวนะครับใส่อีกซีกหนึ่งก็ได้ครับ สุดยอดเลยนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอ้โหกลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ รู้สึกว่าพริกจะไม่พอนะฮะ เดี๋ยวผมจะเติมพริกลงไปหน่อยนะฮะ อีกครึ่งหนึ่งนะฮะ ข้าวคั่วก็เหมือนกันนะฮะ อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะฮะ โอ้โห กลิ่นข้าวคั่วนี่ออกเลยนะครับเพราะว่าข้าวคั่วนี่ผมคั่วเองนะครับรับรองเลยว่าหอมนะฮะ โอ้โห มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ลาบไส้ตัน ต่อไป หอมแดงนะฮะ ใส่ลงไปเลย ชอบหอมก็ใส่มากนะครับ อันนี้ก็ใบมะกรูดหั่นนะครับจะทำให้หอมขึ้นนะครับ ต้นหอมผักชีนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ ผมแอบชิมดูแล้วนะครับ ลาบไส้ตันผมนี่โอ้โหถึงเครื่องเลยมากเลยนะครับ เปรี้ยวเค็มนะฮะ แล้วข้าวคั่วนี่หอมมากเลยนะครับ แซ่บแล้ว เสิร์ฟเลย เสิร์ฟอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห เสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับขอบคุณครับ